One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชวนชิมพาทำนะคะ วันนี้ติ๊กก็จะมารีวิวกับของที่ติ๊กซื้อกักตุนไว้นะคะ เอ่อเป็นของที่ติ๊กกักตุนไว้ เป็นของที่ใช้ประจำนะคะ กลัว ถ้าเกิดโรคเขาจะร้ายแรงเนาะ ไวรัสเขาร้ายแรงขึ้นมาแล้วเราก็จะหาของยากนะคะ ติ๊กก็เลยไปตุนมาไว้ส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ติ๊กตุนไว้เฉยๆนะคะ ก่อนหน้านี้ติ๊กก็ซื้อมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าติ๊กก็ไม่ได้เอามารีวิวด้วยเนาะ แต่วันนี้ติ๊กก็เอาของที่ติ๊กไปซื้อวันนี้มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าของอะไรที่มันจำเป็น ในชีวิตประจำวันของเรานะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน วันข้างหน้านี้นะคะ ติ๊กก็เริ่มรีวิวเลยเนาะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนาะสำหรับ บ้าน ไหนที่มีเด็กเนาะ ก็ติ๊กก็เตรียมซาร่านะคะ ไว้ทั้งหมดสี่กระปุกเนาะไว้ให้กับเด็กๆนะคะ
ยาก
แล้วก็ ติ๊กก็ ซาร่านะคะ อันนี้รู้สึกว่าปกติเราเราซื้ออยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะ แต่ว่าช่วงหลังๆมาตั้งแต่ไวรัสมาเนาะ ติ๊กเจอถึงกระปุกละร้อยสิบบาทเลยนะคะ ติ๊กก็เลยจัดมาห้ากระปุกเลยนะคะ อ่า ติ๊กก็เลยได้แอลกอฮอล์ ติ๊กไปตามล่าแอลกอฮอล์ได้มาเท่านี้เอง ได้ไม่เยอะนะคะ ติ๊กก็ว่าจะไปตามล่าอีกนะคะ ได้มาหนึ่งแพ็คนะคะ นี่คือเจลล้างมือนะคะ ติ๊กก็ได้มาตามที่เห็นเลยนะคะ ได้มาแค่นี้นะคะ ติ๊กก็จะไปตามล่าอีกนะคะ ตอนนี้แอลกอฮอล์ราคาขึ้นมากเลยนะคะ ราคาสูงมากเลย ติ๊กก็ไปตามล่า เช็ดชู่เปียกนะคะ ติ๊กก็ได้มาทั้งหมด สี่ สี่ห่อนะคะ ห่อหนึ่งก็ราคาประมาณแปดสิบเก้าบาทนะคะ ติ๊กได้มาสี่ห่อนะคะ เพื่อความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัย แล้วก็ความสบายใจด้วยนะคะ อืม
พ่อ
แล้วก็
พ่อยังไม่ได้ตัวหนึ่ง
สิ่งสำคัญนะคะ โรคอะค่ะ บางทีอาการเขาอาจจะมีอาการท้องเสีย ติ๊กก็เลยไปเตรียมเกลือแร่มานะคะ ก็ทั้งหมดติ๊กได้มาเท่านี้นะคะ เนาะ นี่นะคะ ติ๊กก็จะได้ทั้งหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมแดงนะคะ ติ๊กก็ไปตุนมาอย่างละโลนะคะ โรคเขาจะกลัวพวก หอมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราทานไปแล้วก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ นี่นะจ๊ะ ว้าว นี่คือไข่นะคะ สิ่งสำคัญคือถ้าเกิด ข้าวยากหมากแพงนะคะ ไข่ก็จะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ติ๊กซื้อมาทั้งหมดสี่แผง เออไม่ใช่สี่แผง สามแผงนะคะ แต่ติ๊กเอามาให้ให้พี่ๆเพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือ ถ้า อาหารการกินเราหายากขึ้น ติ๊กก็เลยไปเอาฟักทองมาเลยนะคะ ลูกละประมาณสี่กิโลเกือบห้ากิโลนะคะ ก็ประมาณเกือบร้อยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญติ๊กก็ ของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ก็ขาดไม่ได้เนาะ ติ๊กก็เลยไปตุนมาทั้งหมดสี่แพ็คเนาะ แต่ว่าติ๊กไปเปิดใช้แพ็คหนึ่งเลย ติ๊กไม่เอามาให้ดู แพ็คนี้สามแพ็คนะคะ นี่นะคะ แนวความแซ่บความนัวนะคะ ติ๊กก็เลยไปจัดถุงใหญ่มา แต่ว่าที่ติ๊กซื้อตุนมาก็ยังไม่หมดนะคะ ติ๊กก็เลยไปเพิ่มมานะคะ ทั้งสองอย่างเลยนะจ๊ะ อ่า ทุกคน เวลาถ้าเกิดโรคก็ น้ำผลไม้นะคะ ช่วยเพิ่มวิตามินในร่างกายนะคะ จะได้ไม่ขาดสารอาหารนะคะ ติ๊กก็เลยจัดมาทั้งหมด ห้าขวดนะคะ ห้ากล่องแล้ว แล้วก็ติ๊กก็จัดขนมไก่ย่างมานะคะ แต่จริงๆติ๊กจัดมาสองอย่างแล้วนะคะ แต่เด็กๆเขาเอาเอาไปแกะแล้ว ติ๊กก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้พี่ๆดูนะคะ เชชูนะคะ ติ๊กก็เลยจัดมาหนึ่งแพ็คค่ะ อันนี้รู้สึกว่าติ๊กจะซื้อแพ็คใหญ่มาด้วย แต่ไม่รู้ว่าแพ็คใหญ่อยู่ไหนเนาะ ติ๊กซื้อมา เยอะเหมือนกันนะคะ วุ้นเส้นนะคะ ตาต้นสนนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ ติ๊กซื้อมาทั้งหมดสามกระปุกเนาะ ขาดไม่ได้นะคะสำหรับไว้ทำขนมนะคะ นี่ มาม่าเกาหลี ติ๊กซื้อมา เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้รสชีสเนาะ นี่สาหร่ายแห้งนะคะ ติ๊กเอามาหนึ่งซอง นี่ก็อีกอย่างหนึ่งคือ มาม่าเกาหลีนะคะ ติ๊กซื้อมาแล้วติ๊กชอบ เมื่อกี้ติ๊กเอาไปรีวิว อืมไม่ได้รีวิวหรอก ติ๊กไปทำคลิปกินมาม่าเกาหลีกินข้าวกับแฟนนะคะ สามซองนะคะ แต่ก็ซื้อมาชุดเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นขนมทาโร่อบกรอบนะคะ อร่อยไว้ขบเคี้ยวนะคะ เอาหลักๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กๆนะคะ สมควรซื้อโจ๊กโจ๊กซองไว้นะคะ ไว้กันฉุกเฉินนะ ติ๊กเอามาสี่แพ็คเลยนะคะ ได้มาเท่านี้เอง แล้วก็ได้เส้นสปาเกตตี้นะคะสำหรับไว้ทำให้กับเด็กๆนะคะ นี่นะคะ ติ๊กตุนปลากระป๋องมานะคะสองแพ็คนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามแม่ครัวนะคะ กับอะไรอ่ะ ปุ้มปุ้ยนะ นี่สำหรับผักเรานะคะ ถ้าเกิดเกิดโรคมากๆนะคะ ผักแห้งอย่างเช่นสาหร่ายนะคะ เอามาทำอาหารให้กับเด็กๆนะคะ เป็นอะไรที่ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อย่างเช่นปลาทอดสดนะคะขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ นี่ขอขยับนี่นี่ก็จะเป็นน้ำผลไม้น้ำน้ำหวานของเด็กๆนะคะ ติ๊กก็ได้ได้ไม่เยอะนะคะ ติ๊กส่วนใหญ่ติ๊กก็จะตุนเป็นพวก นี่ก็จะเป็นน้ำเสาวรสนะคะ ได้หนึ่งแพ็คนะคะ เงาะกระป๋องนะคะ ติ๊กเป็นคนชอบทานนะคะ ก็เลยจับมาสองกระป๋อง
<laughs> ง่วง
แต่กล้องไม่ไหวแล้ว
จะหลับ
อันนี้เป็นนมนมสดนะคะ ติ๊กเอามาสี่กระปุกนะคะ เผื่อเวลาเรามาหมักหมูหมักไก่นะคะ ให้หมูไก่นิ่มนะคะ ก็ปลากระป๋องอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ติ๊กซื้อมาเท่าที่ซื้อได้มันแบบเป็นเศษๆนะคะ ติ๊กก็เลยซื้อมา นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือน้ำปลาร้าไหมนะคะ จัดมาสองเลยนะคะ
เดี๋ยวช่วยรีวิวไหม
ไม่ต้อง
<laughs> ช่วย
อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยนะคะตากล้องก็เร่งจังเลยเป็นอะไรกินอิ่มแล้วก็จะเร่งอยู่หน่อยนี่ก็จะเป็นพริกไทยป่นนะคะ
จะหลับ
โอ้ช่วยทำมาหากินหน่อยเถอะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมาม่า อันนี้ติ๊กจัดมาหลายกระปุกเหมือนกันนะคะ หลายกระป๋องเหมือนกัน เพราะว่าก็จะเป็นรสผสมบ้างอะไรบ้างนะคะ ติ๊กก็จัดมา นี่อ่ะติ๊กก็กองมาอย่างนี้เลยนะ ทุกคนเห็นเนาะว่านี่นะคะ เป็นมาม่ารวมเนาะ ติ๊กก็รวมอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมี่ที่ติ๊กเอาไว้กินกับส้มตำนะคะ ติ๊กได้มาห้าซองนะคะ หน้าห่อนะคะไว้นี่เลย อันนี้ทูน่า ติ๊กจัดมากี่กระป๋องอ่ะสิบสองกระป๋องนะคะ ปลาทูน่านะคะ เอามาทำน้ำยาขนมจีนได้นะคะ เวลาฉุกเฉินนะ ติ๊กได้มานี่สิบสองกระป๋องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหวานรวมๆนะคะ เพราะว่าบ้านติ๊กเริ่มแบบของน้ำหวานพวกอะไรอย่างเงี้ย เริ่มร่อยหรอแล้วนะคะ ติ๊กก็เลยเอาได้มาเท่านี้นะคะ โอ้ยไม่ถึง อันนี้ก็จะเป็นปลากรอบของตากล้องนะคะ ตากล้องซื้อมาห้ากระป๋องนะคะ นี่ เป็นพริกเผา ติ๊กก็ซื้อมาสองยี่ห้อเลยนะคะอ่ะจริงๆอ่ะ ติ๊กจะเอาตาเนี้ย แต่ติ๊กดันหยิบผิดมา แต่ก็ไม่เป็นไร ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันตาดอกบัวคู่นะ ติ๊กก็เลยจัดมาสี่หลอดเลยนะคะ เพื่อความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ นี่ก็จะเป็น ขนมของเด็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก แกงมัสมั่นพริกแกงแกงมัสมั่นผงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ติ๊กก็เลยตินตุดเอ้ยตุดตุดโอ้ยติดมานะคะ เป็นถั่วเขียวนะคะ เขาก็จะเก็บได้นานนิดนึง ไว้ต้มได้นะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นนมที่ติ๊กตุนมาเนาะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้แหละค่ะ ก็จะเป็น ไวตามิลนะคะ เวลาเราหิวๆนะคะ ก็ดื่มได้ อันนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ติ๊กเอามาแค่หนึ่งซอง เพราะว่าวันติ๊กไม่ค่อยกินของทอดนะคะ อันนี้เกลือนะคะ ติ๊กก็ซื้อมาเอาไว้นะคะ ว่าเวลาเราล้างเนื้อสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อมาสองซองนะคะ ซองสิบกว่าบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายยี่ห้อเนาะ แต่ว่ามันเหลือแค่อย่างละถุง ติ๊กก็เลยเอามาอย่างละถุงเนาะ ไว้ทำขนมแล้วปรุงอาหารนะคะ อืม อันเนี้ยติ๊กบอกเลยนะว่า ดีมากๆนะคะสำหรับเด็กเอาไว้ให้เขาดื่ม อันนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้นะคะสำหรับติ๊กก็ซื้อมาได้ทั้งหมดสามรสเนาะ เอาไว้ให้เด็กๆดื่มนะคะ เขาจะได้รับวิตามินนะคะ จะได้ไม่ขาดวิตามินเนาะ แล้วก็ เป็นนมนะคะ นมเป็นนมช็อกโกแลตเนาะ ติ๊กก็ได้มาสามแพ็คให้เด็กๆเนาะ ก็ ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำยาล้างจานนะคะ ของสไลด์ติ๊กจัดมาสามถุงเลยนะคะ แล้วก็ได้ซอสมะเขือเทศตาเด็กสมบูรณ์นะคะหนึ่งซองนะคะไว้ทำสปาเกตตี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแอมมัมของติ๊กเองนะ ติ๊กจะเป็นคนชอบทานแอมมัมเพราะเป็นคนชอบปวดขานะคะ ได้มาสองแพ็คเนาะ เอ้ยที่ขาดไม่ได้คือ ข้าวสารนะคะ ติ๊กจัดมาเลย ห้าสิบกิโลนะคะ ก็ประมาณสิบถุงนะคะ ติ๊กจัดมาสิบถุงห้าสิบกิโลนะคะ นี่ ก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ติ๊กก็จัดมาไทยยีนนะคะ ติ๊กจัดมาสองถุงนะคะ แล้วก็อุ้ย ติ๊กจัดมาถุงใหญ่ๆหนึ่งถุงเลยนะคะ เปานะคะซักสะอาดหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป๊ปซี่นะคะ ติ๊กจัดมาเลยนะคะหกขวดนะคะ เดี๋ยวจะไปเพิ่มอีกนะคะ อืม แล้วนี่ก็จะเป็นพวก ยาสระผมนะคะ ก็จะเป็นสบู่ลักนะคะ ติ๊กตุนมา โอ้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  แล้วก็จะเป็น สบู่เบนเน็ตนะคะ ติ๊กจัดมาสี่กล่องนะคะ สี่ก้อนนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นสำหรับฆ่าเชื้อได้ด้วยนะคะ หนึ่งแพ็ค แล้วก็ของโปรเทคด้วยนะคะหนึ่งแพ็คนะคะ แล้วก็สบู่อันนี้ติ๊กก็จัดมาสองก้อนนะคะเพราะจะหอมมากๆติ๊ก ใช้อันนี้นะน้ำนมแพะนะคะหอมดีค่ะ ติ๊กจัดแค่นี้นะเดี๋ยวติ๊กจะรีบรีวิวเลย นี่คืออะไร นี่คือพริก นี่นะคะพริกที่ติ๊กเอาตำส้มตำนะคะกิโลละสองร้อยนะติ๊กจัดไปแค่ครึ่งกิโลนะคะเขาเผ็ดมากเลยนะคะหอมนะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกคือของแห้งเนาะของแห้งที่ติ๊ก เอามารีวิวให้พี่ๆดูนะ เตรียมไว้นะคะความพร้อมนี่นะคะปลาหมึก ตัว ใสๆเลยนะคะติ๊กจัดมาเลยค่ะสองกิโลนะคะ ติ๊กก็เลยแบ่งใส่กระปุกไว้ นะคะนี่นะคะ อันนี้ก็คือนี่ตัวสวยมากเลยมาซูมให้เพื่อนๆดูหน่อย ตัวสวยมากๆเลยนะคะ ติ๊กจะรีบรีวิวนะเพราะว่า ตากล้องง่วงนอนนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปลาปลากระซิวทะเลนะปลากระซิวทะเลแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นรสออกหวานๆหน่อยนะคะ อันนี้ประมาณสี่ขีดเองนะคะประมาณสี่ขีดได้ถ้าไม่ผิดนะคะประมาณนั้น นี่นะคะ ติ๊กไปตุนมานะจ๊ะ สามกิโลเลยนะคะปลาแดกจ้า นี่ มาซูมให้เพื่อนๆดูหน่อย อือหืออยากให้เพื่อนๆได้รับชมกลิ่นจริงๆเลยนะคะหอมมากๆนะ ติ๊กจะ เอาปลาร้ามาจากอุทัยนะคะนี่นี่คือสุดยอดมากเลยนะคะน้ำปลาร้า อันนี้เป็นซอสภูเขาติ๊กจับมาสองขวดเนาะติ๊กเอาออกมาให้เพื่อนๆดูแค่ขวดเดียวเนาะ แล้วก็น้ำปลาเมกาเชฟนะคะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะน้ำปลาธรรมดานะคะ เอาไว้ใส่แกงใส่ต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะสร้อยทองค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นะคะจากสองขวดเลยนะคะ อันนี้ ติ๊กไม่แน่ใจนะว่าที่อื่นจะมีจำหน่ายไหมอ่ะ หยดทองนะคะเป็นน้ำปลานะคะ ใส่แกงใส่น้ำพริกอะไรอย่างนี้ก็อร่อยนะคะ จัดมาหนึ่งขวดนะคะ อันนี้ น้ำมันองุ่นนะ วันที่ติ๊กไปซื้ออะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม บาทนะคะ แต่ปกติติ๊กก็ไม่เคยซื้อราคานี้นะคะ เพราะว่าราคานี้มันเป็นราคาขึ้น สี่สิบสาม บาทนะคะ แต่พอติ๊กไปซื้อมา ติ๊กไปดูอีกห้างหนึ่งไปดูที่โลตัสนะคะ ราคาขึ้นถึง ห้าสิบห้า บาทเลยนะคะ ที่โลตัสนะ แต่ที่ติ๊กซื้อติ๊กซื้อในลอนดอนนะคะ อันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราก็ต้องเตรียมไว้นะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ อันนี้เป็นรสมาม่าขี้เมานะคะ หนึ่งแพ็คนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาม่าต้มยำกุ้งนะจ๊ะ อันนี้ หนึ่งแพ็คต้มยำหมูสับนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นรสจัมโบ้หมูสับนะคะ สองห่อเลยนะคะ อันนี้ เป็นรสหมี่นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันทั้งหมดนะคะ ก็ติ๊กก็เอาคร่าวๆนะคะ มาให้เพื่อนๆรับชมเนาะว่า ถ้าเราเกิด ภัยวิบัติทางโลกนะคะ หรือไวรัสนะคะ พวกเราก็อย่างน้อยเราก็จะมีข้าวแล้วก็อาหารข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิ่งสำคัญที่ที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ติ๊กก็เตรียมมานะคะ แต่ว่า นี่ติ๊กก็หมดไปเป็นหมื่นแล้วนะคะกับการซื้อของนะคะ ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ บางอย่างติ๊กก็จัดเข้าตู้เย็นไปบ้างแล้ว พวกนมเปรี้ยวสำเร็จรูปพวกอะไรอย่างเงี้ยติ๊กก็เอาใส่เข้าตู้แล้ว พวกของสดติ๊กก็ใส่ตู้แล้วนะ เพราะว่าติ๊กก็นี่ก็เยอะแล้วที่ติ๊กมารีวิวนะ ติ๊กก็หมดไปเป็นหมื่น แล้วก็พวกน้ำถังติ๊กก็ตุนไว้เยอะนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับติ๊กด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของติ๊กนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ช่วยกันดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ติ๊กขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย